สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง อ่าทาง YouTube แล้วก็ เพจ Facebook Dream Land ฟาร์มสองพี่น้องทุกคนครับ วันนี้นะครับดีมจะพามาดู สูตรดินปลูกนะครับ ดินปลูกสูตรพรีเมียมนะครับ พรีเมียมเลยนะครับ อันนี้คือ ก็เป็นสูตรที่ดีมากๆสูตรหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้กับ สตรอเบอรี่ จริงๆสูตรนี้ใช้ได้ทุกพืชนะครับ ใช้ได้ทุกพืชก็คืออ่าสตรอเบอรี่อ่าไม้ไม้ประดับไม้ดอกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็จะเหมาะมากๆกับพืชที่ราคาค่อนข้างแพงเนาะ เพราะว่าจะเป็นสูตรที่ค่อนข้างราคาสูงนิดนึงเนาะ โอเค ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นสูตรดินปลูก อ่าที่ดินที่เป็นสูตรที่เราทำของสวนเราเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่า <coughs> เดี๋ยวปรับแสงแป๊บหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นดินปลูกนะครับ ก็ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสมของเขาเนี่ย มี มีมูลไส้เดือน มีปุ๋ยอินทรีย์ อัดเม็ด แล้วก็มี ขุยมะพร้าวนะครับ ก็ส่วนผสมก็คือ ขุยมะพร้าว สามกระสอบ มูลไส้เดือนสามกระสอบ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ครึ่งกระสอบนะครับ ก็จะเป็นอัตราส่วนประมาณสัก สามต่อสามต่อศูนย์จุดห้านะครับ ก็ประมาณนั้นก็ได้ครับ ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครึ่งกระสอบนะครับ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ใส่ประมาณสัก หนึ่งกระสอบก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันเปลืองนะครับ ก็เลยใส่แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะเป็น สามต่อสามต่อศูนย์จุดห้า ถ้าที่มันขนาดนะครับ ก็ ผสมให้เข้ากันนะครับ นี่ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับต้องต้องดูดีๆนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเนี่ยให้เป็นเป็นเม็ดเม็ดนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อ่าที่มันหมักแล้วนะครับ อ่าต้องดูให้ดีขาข้างถุงว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบไหน บางทีมันจะมีอินทรีย์อินทรีย์เคมีอย่างนี้ครับ หรือว่า ถ้าต้องต้องมันต้องเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันถึงจะปลอดภัยเนาะเพราะว่าถ้าเป็นอินทรีย์เคมีมาใส่เนี่ย มันจะทำให้ มันเยอะเกินไปมัน มันไม่ตายนะครับ ตอนนี้ต้องเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้เนี่ยใส่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยพวกนี้พวกเม็ดเนี่ยถ้าเป็นอินทรีย์นะครับ ถ้าเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เยอะแค่ไหนก็ไม่ตายนะครับ นี่ ใส่เยอะแค่ไหนก็ไม่ตายนะครับ ที่นี่เราใส่แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ เป็นขุยมะพร้าวสามมูลไส้เดือนสามนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ที่ที่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปนี่เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะมีธาตุรองเสริมอ่ะมันครบมันมันมันเยอะนะครับมันครบ มันครบพวกอ่าฮิวมัสฮิวมิกมันเยอะนะครับเราก็เลยมาเสริมเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้พืชมันขาดนะครับในช่วงที่ปลูกแรกๆเนาะ ส่วนมูลไส้เดือนเนี่ยมูลไส้เดือนก็ครบอยู่เหมือนกันแต่ว่า แต่จะเด่นนะเป็นเรื่องไนโตรเจนเนาะไนโตรเจนนะเด่น ก็อย่างอื่นก็มีเหมือนกันแต่ว่าก็เสริมเข้าไปอีกในปุ๋ยอินทรีย์นะครับส่วนขุยมะพร้าวเนี่ยในการผสมเนาะ การผสมเราขุยมะพร้าวแช่น้ำสองวันนะครับหลังจากนั้นก็เอาน้ำออกแล้วก็นำส่วนผสมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับที่ขุยมะพร้าวแช่น้ำให้ เอาสารให้นินออกนะครับเพราะว่า มัน จะมีผลต่อรากต้นไม้เนาะถ้าไม่แช่ออกเนาะครับ แต่ว่าถามว่าไม่แช่ออกได้ไหมไม่แช่ออกก็ได้นะครับ แต่ว่าก่อนปลูกต้องหมักก่อนเนาะแต่ถ้าแช่อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องหมักเลยก็ปลูกเลยนะครับ นะครับเดี๋ยว ก็ เราจะเอาขึ้นรางนี่ครับรางสตรอเบอรี่นี่ครับข้างหน้าเลย นี่ ก็ที่เห็นมุกลางมุ้งให้เนี่ยก็เป็นบางส่วนที่ปลูกไปนะครับนี่ยังไม่เอาขึ้นรางดีนะครับเดี๋ยว เราไปดูว่า บนรางเป็นยังไงนะครับ นี่ก็สรรพคุณก็ระบายน้ำดีมีธาตุอาหารครบนะครับ ครับคุณที่ดีนะครับสั้นๆเลยครับนี่ โอเค โอ้ดูนะครับอาจจะรกหน่อยครับยังไม่เคลียร์ เพิ่งกำลังทำอยู่นะครับอันนี้คือรางปลูกสตรอเบอรี่เนาะที่เราเอาลงรางไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่เราลงไปอันนี้คือเราเอาถอนต้นใหญ่มาจากพื้นนะครับถอนมาจากพื้นเลย แล้วเรามาปลูกแบบนี้นี่ เห็นไหม มันอุ้มน้ำดีนะครับอุ้มน้ำดีเราเอาสรรพคุณการอุ้มน้ำด้วยขุยมะพร้าวมานะครับแล้วก็มูลไส้เดือนเนี่ยก็เป็น เป็นปุ๋ยที่ปล่อยอาหารให้พืชกินได้ตลอดเวลาเท่าที่พืชต้องการนะครับ นี่ก็สามารถที่มันจะชุ่มเนี่ยยังไม่รดน้ำเลยครับละลดลดตั้งแต่เมื่อวาน ก็ยังชุ่มอยู่ส่วนปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันมาปรับสภาพดินอีกรอบนึงเพราะว่ามันจะมีพวกโดโลไมต์พวก อะไรต่างๆเยอะนะครับ นี่ ก็ถ้าสูตรเนี้ยเอาลงปุ๊บ ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะโตได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องมาปรับตัวอะไรเยอะแยะนะครับก็ปลูกปุ๊บรดน้ำโตได้เลยนะครับช่วงเดือนแรกเนี่ยสองเดือนแรกเนี่ยยังไม่ต้องให้ปุ๋ยเลยนะครับเนี่ย สามารถที่จะกินปุ๋ยจากในนี้ได้เลยนะครับเป็นปุ๋ยที่อ่ามันจะไม่ปล่อยออกมาพร่ำเพรื่อเนาะ ต้นไม้ต้องการแค่ไหนมันดูดถ้าต้นไม้มันต้องการปุ๊บมันจะดูดกินจากปุ๋ยพวกนี้มันจะปล่อยเท่าที่ต้นไม้ต้องการนะครับ หรือว่ามันปล่อยมามันก็ไม่มีผลต่อพืชนะครับเพราะมันหมักแล้วเรียบร้อยนะครับเห็นไหม เพิ่งลงไปสองวันนะครับมันเขียวขึ้นแล้วครับเห็นไหมใบมันเงาเลย นี่คือข้อดีนะครับข้อดีของดินปลูกสูตรนี้ อ่ะจะว่าได้ว่าเป็นดินปลูกสูตรพรีเมียมเลยนะครับสำหรับผมนะครับก็ เราก็จะพอในในเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ด้วยในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ด้วยนะครับมาย่อยสลายพวก อ่าขุยมะพร้าวขุยต่างๆนะก็ เป็นจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ ให้กับพืชเนาะนี่ครับดู ถอนต้นใหญ่มาจากแปลงนะครับถอนขึ้นมาเลยนะถอนแล้วมาปลูกนะครับได้สองวันเนี่ย ยังสดชื่นดีนะครับเพราะว่าดินเขาอุ้มน้ำดีนะครับ แล้วก็เราก็กางร่มให้เขานิดนึงเพื่อที่จะให้เขาติดไวๆนะครับ นี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับ Dream Land หนึ่งนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับนี่ มาก็ติดดอกต่อเลยเนี่ยติดลูกต่อเลยเห็นไหมครับเนี่ย ติดลูกต่อเลยเห็นไหม ก็ดีเลยนะครับ นี่ครับสูตรดินสูตรพรีเมียมนะครับสูตรนี้ก็ อ่า เดี๋ยวมาย้ำสรรพคุณอีกรอบหนึ่งก็ สรรพคุณคือมีธาตุอาหารครบนะครับแล้วก็ มีการระบายน้ำที่ดีดินโปร่งสามารถต้นไม้ไม่ขาดอากาศหายใจนะครับรากรากต้นไม้ต้องการออกซิเจนอยู่นะครับผม ก็ธาตุรองเสริมเนี่ยครบแล้วก็หลังสองเดือนไป ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับเป็นสูตรที่ เหมาะกับการ เริ่มต้นการปรับสภาพของต้นไม้ต้นกล้านะครับถอนมาปลูกได้เลยนะครับผม สูตรนี้ ดีแน่นอนนะครับทดลองแล้วสตรอเบอรี่เป็นพืชที่ sensitive เป็นพืชที่ sensitive มากนะครับกับพวกนี้ถ้าสตรอเบอรี่อยู่ได้ทุกพืชอยู่ได้หมดครับผม การรดน้ำก็ดูตามสภาพแวดล้อมดูตามพื้นดินนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องรดทุกวันนะครับ หรือว่าถ้าอยากรดทุกวันถ้าต้นไม้มันโตรดทุกวันวันละครั้งก็ได้นะครับ มันชุ่มอยู่ตลอดเวลามันอุ้มน้ำดีนะครับผมต้นไม้จะสดชื่น นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยว ครั้งหน้านะครับจะพามาชมกันชำสตรอเบอรี่แบบ advance นะครับ advance เลย การชำสตรอเบอรี่ให้มันได้จำนวนเยอะๆ ให้ได้จำนวนเยอะๆแต่ใช้พลังงานน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูรอบหน้ากันเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ